สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นงานร้อยแบบธรรมดาแต่แบบมีใส่จี้ตรงกลาง อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ มีทองเหลือง สองจุดสี่ มิล แล้วก็จี้ อันนี้เรามีอันไหนเราก็เรียกอันนั้นนะครับ แต่เราจะไม่ใช้ห่วงนะวันนี้ แล้วก็วันนี้เราใช้เป็นเปลือกหอย ตัดเชือกเบอร์สาม ความยาวอยู่ที่หกสิบนิ้ว หนึ่งเส้น แล้วก็เบอร์สอง สิบสองนิ้ว หนึ่งเส้น แล้วก็เบอร์สอง ยี่สิบหกนิ้วอีกหนึ่งเส้น เรามาเริ่มจากเบอร์สองก่อนนะครับ เบอร์สองที่ให้ตัด สิบสองนิ้ว ขยี้ปลายครับ ฉีกเขาออก แบ่งเป็นสามเส้นครับ ค่อยๆขยี้เขา เชือกเบอร์สองหนึ่งเส้นมันจะฉีกออกแบ่งได้สามเส้นนะครับ วันนี้เราเป็นงานชิ้นเล็กเราต้องการเชือกเส้นเล็ก หนึ่งเส้น แล้วก็มาอีกเส้นหนึ่ง ใหม่ๆมันอาจจะทำช้าหน่อย พอทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะชินไปเอง อันนี้เราจะเก็บเอาไว้ขึ้นตะขอนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งเบอร์สองที่ตัดให้ตัดความยาวสิบสองนิ้ว อันนี้ก็ฉีกเหมือนกันนะครับ แบ่งสามเหมือนกัน อันนี้จะใช้ทำในส่วนของตัวห่วง พอเราฉีกเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ มาที่เส้นเบอร์สาม ที่ให้ตัดหกสิบนิ้วจับพับครึ่งครับ ใส่กระดิ่งแปดมิลร้อยเข้าไป ร้อยเข้าไปอย่างนี้ก่อนหนึ่งเม็ดนะครับ เสร็จปุ๊บ เอาอีกหนึ่งเม็ด เดี๋ยวคราวนี้จับเชือกร่วมกันนะครับ สอดเข้าไป โอเค แล้วก็มาเชือกที่เราฉีกไว้เมื่อกี้นี้ ขยี้ปลายครับ เสร็จปุ๊บสอดเข้าไปที่ตัวกระดิ่ง เม็ดใน สอดเข้าไปในรู พับครึ่งครับ พับครึ่งเชือก ดึงเม็ดนี้ลงมา ถักลายแบนครับ สาม สี่ ประมาณสิบหก สิบหกครั้งครับ แล้วกะดูพอประมาณครับ แต่ถ้าเราทำใส่เองเราจะใช้เป็นห่วงเดียวก็ได้ตะขอเดียวก็ได้นะครับ ตอนนี้ช่างทำเป็นภาพรวมสำหรับถ้าเราไปทำขายหรือทำส่งลูกค้าเราควรจะมีสองล็อก รูดเม็ดนี้ขึ้นมาครับ ลายแบนเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมลายแบน ประมาณสองครั้งครับหนึ่งครั้ง สองครั้ง ดึงให้แน่นครับ ขยับเส้นแกนกลาง เสร็จปุ๊บ รวบเขา มัดเลยครับ มัดรวมกันทั้งหมด เหตุผลที่ให้ฉีกเชือกเพราะว่าการมัดรวมปุ๊บ รวมกันแล้วปุ๊บปมมันจะไม่ใหญ่ แล้วก็เยื่อเขา จนเขาสนิทกันครับ แล้วก็แยกเชือกที่มันเป็น เส้นฉีกออก แต่งเขาให้มันเนียนๆหน่อย เสร็จปุ๊บ ตัดครับ แล้วก็ลนไฟ ถ้าเราขึ้นอย่างนี้ งานเราก็จะสวยขึ้น มันจะไม่มีรอยต่อรอยมัดอยู่ตรงนี้ อันนี้ทองเหลืองเป็นเป็นเบอร์ สองจุดสี่ ช่างให้ใช้แกนกลางเป็นเส้นเบอร์สาม มันมันจะร้อยยาก ใส่เข้าไปสองเมตร วันนี้เปลือกหอยใช้เป็นแบบบางนะครับ เลือกเม็ดที่เล็กหน่อยขึ้นต้น แต่ถ้าเกิดเปลือกหอยมันหนามากเราจะใช้เป็นเม็ดเดียวก็ได้ครับ แต่ถ้าเราจะตีคู่เราควรจะใช้เป็น บางแผ่นหนึ่งหนาแผ่นหนึ่ง แล้วก็สลับสีไปเรื่อยๆ เราจะไม่ใช้เปลือกหอยจะใช้เป็นพวกหินแตกสีต่างๆก็ได้นะครับ เหมือนที่รูปที่ช่างโชว์ให้ดูเมื่อกี้นี้ แล้วแต่ที่เราชอบ วันนี้ง่ายๆ แต่เวลาขายก็ง่ายเหมือนตอนทำเหมือนกัน วันนี้เราจะใส่จี้แบบไม่ไม่ใช่ห่วงนะครับ พยายามกระจายสีเขาให้มันคละๆกันนะครับ ส่วนมากเปลือกหอยถ้าเป็นโซนอย่างนี้ปุ๊บมันจะมีสองหน้ามันจะมีหน้าที่อีกหน้านึงมันจะสวยอีกหน้านึงมันอาจจะไม่ค่อยสวยมากให้เราเอาหน้าสวยออกด้านนอกทุกครั้ง ส่วนหน้าที่ไม่สวยให้ใส่ไว้ด้านในเพราะมันตีประกบคู่อยู่แล้ว ประมาณสักเก้าคู่ก็น่าจะได้พอดีกึ่งกลางพอดี ถ้าหินแตกก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็กะ กะเอา โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า คราวนี้เราจะมาต่อที่ตัวจี้นะครับ จี้มันมีหลายแบบ แต่วันนี้ช่างจะใช้เป็นตัวถุงเงิน เรามาดูที่ตัวถุงเงินก่อนนะครับ ใช้ครีม ปิดที่ห่วงเขา ปล่อยมือ บิด ปล่อยมือ บิด ปล่อยมือ บิด แล้วก็ปล่อยมือ บิด อย่าบิดลวดนะครับ มันอาจจะหักได้ ค่อยๆขยับเขา จนเขาได้กึ่งกลาง ตัวแรกก็คือร้อยเข้าไปเลยปกติ ใส่ทองเหลืองเม็ดเล็กเข้าไปสองเม็ดครับ แล้วก็ทองเหลืองอีกสองเม็ด แล้วก็ตามด้วยเปลือกหอย แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ จนจบเส้น อันนี้คือแบบที่หนึ่ง ส่วนแบบที่สอง ลักษณะของจี้ให้เราดูว่าถ้าอย่างเงี้ยเราไม่สามารถบิดห่วงแล้วมาใส่ได้เลย เพราะว่าตัวเขาเล็ก แต่ก็จะมีตัวนี้ เวลาเราร้อยทองเหลืองกันปุ๊บมันจะติดตรงนี้ มันจะไม่กิ้ง มันจะกระดก ลักษณะของรูปหัวใจก็เหมือนกัน รูปหัวใจก็คือเขามีตัวนูนตัวนี้ เวลาเราร้อยทองเหลืองเข้าไปปุ๊บ ถ้าเราบิดห่วงแล้วร้อยเข้าไปเลยปุ๊บ มันก็จะไม่กิ้ง ถ้าเราไม่ใช้ห่วงนะ ช้างก็เหมือนกัน ให้เราดูโครงสร้างของเขาอะ ถ้าเป็นลักษณะจี้ ถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ย บิดแล้วใส่ได้เลย คือส่วนโค้งตรงนี้เขามี มีช่องไฟตรงนี้เยอะ อย่างรูปกล้วยนี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือบิดแล้วใส่ได้เลย ปลาไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็ก อย่างเงี้ย ทรงโค้งตรงเนี้ยก็คือห่วงเขายื่นขึ้นมาสูง มันบิดแล้วใส่ได้เลย แต่ถ้าเป็นช้าง แล้วก็บิดห่วงปกติเหมือนเดิม แต่ช้างอาจจะมีสองรุ่น ก็คือพิมพ์เดียวกัน แต่มันจะมีแบบหนากับแบบบาง แต่ถ้าแบบหนาจะบิดยาก ปิดแล้วก็ปล่อย พอได้เสร็จปุ๊บ วิธีการใส่จี้นะครับ ร้อยเม็ดบอล สองจุดสี่ เข้าไปหนึ่งเม็ด เข้าไปอย่างนี้หนึ่งเม็ด แล้วก็เอา ทองเหลือง สี่มิล ถ้าไม่มีสี่มิลจะใช้เป็น สามจุดสอง ก็ได้นะครับให้มันใหญ่กว่าเบอร์เบอร์เบอร์เล็กอะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา สองจุดสี่ เม็ดเล็ก ใส่เข้าไปอีกสองเม็ด อย่างนี้ แล้วก็ใส่ตัวจี้เข้าไป ร้อยตัวจี้เข้าไป เสร็จปุ๊บแล้วก็ตามด้วย ทองเหลืองเม็ดเล็กอีกสองเม็ด มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ หมุนเขา เอาหางเชือก สอดกลับเข้าไปครับ สอดเข้าไปในเม็ดนี้ แล้วก็ล่อมเข้าไป ดึงเขาก่อนนะครับจับให้ตึงอย่าตึงอย่าให้หย่อนนะครับ รูดเข้ามาจนติดนี้ รูด แล้วก็ค่อยๆขยับ ถ้ามันมีคราบเทียนแล้วก็เขี่ยออก เสร็จปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นทรงอย่างนี้ มันก็จะเพิ่มช่องไฟตรงนี้ไม่ให้ไปติดกับตรงนี้ ส่วนมากงานช่างจะไม่ค่อยใช้ห่วงครับ เวลาช่างทำออเดอร์ทิ้งเยอะๆแล้วมันใช้ห่วงบางทีมันหลุด แล้วก็ร้อยเม็ดเล็กเข้าไปอีกหนึ่งเม็ด เสร็จแล้วก็ตามด้วยเปลือกหอยคู่หนึ่งเหมือนเดิม ก็คือมันจะมีอยู่สองแบบก็คือให้ให้ใส่เป็นแบบนี้หนึ่ง แล้วก็แบบธรรมดา อยู่ที่ว่าเราเราดูลักษณะของจี้เราเหมาะที่จะใช้แบบไหน เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่ง ก็ร้อยทองเหลืองเม็ดเล็กเข้าไปอีกข้างหนึ่งครับ ร้อยไปเรื่อยๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย พอทำเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าในส่วนของเม็ด ให้ร้อยให้พอดีเท่ากันสองเส้นหรือว่า ร้อยให้เส้นบนสั้นกว่านิดนึงก็ได้ แต่อย่าให้เส้นบนเส้นนี้ ยาวกว่าเส้นล่าง เพราะเวลาใส่จริงๆแล้วเส้นเส้นเล็กก็จะอยู่ข้างบน ถ้าเราทำยาวเกินไปมันจะตกมาข้างล่างมันจะไม่สวย พอได้สองฝั่งแล้วปุ๊บแล้วก็มัด มัดธรรมดาครับ ก็คือเราจะไม่ต้องไปนั่งเก็บงานด้านล่างก็คือเราเริ่มต้นตะขอมาแบบนี้อยู่แล้ว มันก็จะไม่ค่อยมีรอยต่อหรือว่ามี ก็คือไปถึงขั้นตอนทำตะขอได้เลย อันนี้ก็คือเชือกที่ให้ฉีกไว้อีกเส้นหนึ่ง ตะขอช่างจะใช้เป็นลายเกลียวนะครับ เพราะเราใช้เชือกเส้นเล็กเราทำลายเกลียวได้ แต่ถ้าไม่มี เบอร์สองฉีก ถ้าจะใช้เป็นเบอร์สาม แนะนำให้ใช้เป็นลายแบนครับ อันนี้ถ้าทำอย่างนี้มันจะช้า แต่ถ้าเราไปยึดกับอะไรไว้สักที่หนึ่งแล้วก็เกี่ยวกับเอวอ่ะ หรือขึ้นกระดานมันจะเร็ว พวกลายเกลียวลายแบนพวกนี้ ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ไปดูใน อี พี พื้นฐานนะครับ มันจะมีสอนวิธีทำพวกนี้อยู่ ถ้าทำพวกนั้นได้ปุ๊บมันจะขึ้นงานพวกนี้ได้หมดเลย ถักลายเกลียวครับ ถักลายเกลียวไปเรื่อยจนได้ความยาวเท่ากับตะขอที่เราจะใส่ครับ พอได้ความยาวที่เราต้องการเสร็จปุ๊บก็หมุนเขาครับ ถ้าหา อี พี พื้นฐานไม่เจอก็เข้าไปใน playlist ก็ได้ครับ กดเลื่อนดู มันจะหาง่ายกว่า เสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันจะมีปมอยู่ มัดเส้นนี้ก่อนครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็กลับข้างขึ้นมา มัดอีกหนึ่งครั้ง เสร็จปุ๊บ เชือกเส้นที่ร้อยเบอร์สาม จับเขาแยกออกจากกัน แล้วก็เย่อครับ เย่อจนได้ ความกว้างตรงนี้เท่ากับห่วงอะครับ พอเราได้เท่ากับห่วงแล้ว เย่อเสร็จปุ๊บ เย่อเสร็จปุ๊บก็กลับข้างขึ้นมา แล้วก็มัด มัดเหมือนเมื่อกี้ครับ หนึ่งครั้ง มัดเพื่อไม่ให้เชือกมันแยกออกจากกันครับ ระหว่างตัวสายกับตัว เส้นตะขอ สองครั้ง พอ แล้วก็กลับมาที่เส้นเดิม กลับข้าง มัดปกติเหมือนเดิม หนึ่งครั้ง ประมาณสี่ครั้งครับ ให้เรานับเป็นเลขคู่เวลามัด มันจะได้ลงลงล็อกลายพอดี มันจะไปชนกับเส้น เส้นแกนกลางเมื่อกี้ที่เรามัดไว้พอดี อีกครั้งหนึ่ง โอเค ดึง ปุ๊บ แยกเชือกออกจากกันจับให้เป็นคู่ แล้วก็ตัด ตัดทีละข้างครับ แล้วก็ลนไฟ ขั้นตอนการทำอาจจะยุ่งยากไปนิดนึง ในส่วนของการฉีกเชือก แต่มันจะทำให้งานเราสวยขึ้น ทั้งตะขอทั้งการขึ้นต้น ลองทำดูนะครับ